ไม่งั้นเกิดชาติหน้าชาติใดเราจะฟันหลอ
เดี๋ยวจะ
ไม่ได้แล้ว
เขา สัดส่วนจะไม่ได้
สัดส่วนก็ไม่ได้
อ๋อนี่เอง
ต้องใส่ครบเลย
นี่มันเกิดจากเหตุตรงที่เราจะปิดทองฝังลูกนิมิตนี่เองเนาะ
ใช่มันสำคัญมากนะสำคัญ
อ๋อ นี่ งั้นพี่น้องได้ยินแล้วพี่น้องก็ร่วมด้วยช่วยกัน
เราใส่ให้ครบทุกช่อง
ใส่ครบทุกช่อง
ว่าช่องไหนที่มันขาด
ถ้าตรงไหนมีกองบุญก็ไปทำตรงกองนั้นให้เสร็จเรียบร้อยเลย
ให้ครบทุกจุดด้วย
ครับ
นะทำบุญพระ108ทำบุญตักบาตร 108ทำบุญในการปิดทององค์หลวงพ่อสำเร็จ
ไปใส่เลยไปทำเลย ก็ปิดนะ
ปิดทองไปเสมา
รีบมา
นะบูชากระเบื้องก่อน
รีบซื้อปิดนะ
เหลือทำบุญบูชาค่าน้ำค่าไฟ
ตรงนี้ต้องให้กับพระละเดี๋ยวเป็น
นะ หรือว่าสืบโชคชะตาในการทำบุญลงศพ
ตรงนี้เนี่ยสำคัญ
นะให้ต่อชีวิตต่อชะตาของเรา
ครับ
นะหรือในการบวงสรวงสังเวยขอโชคขอลาภไอ้ไข่นะที่อยู่ฝั่งโน้นเครื่องสังเวย39 บาท
ไม่แพงไม่แพงนะ
เสร็จแล้วให้ย้อนกลับมาที่กองบริการนี้
ครับ
นะเรายังมีตรงที่เราทำบุญพระประจำวันเกิดทั้ง7 วัน
ใช่
เรามีจุดท่านได้ทำบุญตักบาตร108 นะมีให้ท่านทำบุญลอยเทียนประทีป
108 มีตรงนี้มี
นะทำบุญบูชาผ้าไตร
อ้าวนี่ได้ส
ทำบุญอุดหินปูนทราย
อ้าวนี่ได้บุญเลย
นะได้บุญแน่นอนและทำบุญสังฆทาน
นั่นครับ ครับ
สุดท้ายทำบุญผ้าไตรและก็12
ใช่
ราศีวันเกิด
ใช่
โอ้ครบหรือไม่ประการใด
อันนี้ตรงนี้ว่าครบเลยตรงนี้
ครบเลยครับครบเลยนะทองฝั่งด้านนี้
ครับ
นะครับ
นี่ นางสาวธนพร
ครับว่า
เอี่ยมลำ
โอ้
ใจดีมากเลยซื้อที่ดินถวายวัดโคกสะอาด100
เท่าไหร่
ไร่100 บาทสาธุ
โอสาธุนะครับนี่เอี่ยมลำนี่อยู่บ้านเมืองฝางหรือเปล่า
นะครับ น่าจะใช่นะใช่ไหม
นะเอี่ยมลำ น้องมะเขือก็มีโอ้ยน้องมะเขือก็มี
บ้านหนองไทรอ๋อ
โอ้บ้านน้องไซตรงไหนเนาะ อ๋อนะครับนี่นะทิ้งเบอร์โทรไว้ก่อนได้ไหมนี่ <laughs> ไปไม่ถูก <laughs> นี่พี่น้อง
คุณ
นะ
แม่บอกเดี๋ยวจะตีให้ตายเลยพอจบ ครับ
เอาตอนนี้เรียนเชิญได้เลยครับเอากี่ไร่ดีนะ
เอาเหลือไม่เยอะแล้วเอา
เอาเหลือไม่เยอะแล้วล่ะนะ
กรรมการเดี๋ยวเช็คให้ดูหน่อย
เอาตอนนี้ที่ของวัดเหลือไม่เยอะแล้วนะ
นะ
ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้ว
สมานไทยเสียงระทมกำลังมาแล้ว
กำลังจะมาแล้วผ้าป่าเต็มแล้วยัง
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้แล้วยังไม่เต็มเอาช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกันให้เต็ม
ผ้าป่ายังไม่เต็มเลยเดี๋ยวจะขึ้นสู่สวรรค์แล้ว
ครับ โอ้โห
นะผ้าป่าลอยฟ้า
นี่
อ้าว
พี่
แม่จ๋าพ่อจ๋า
เอาผมเอาเสื่อมานอนดูเลยอ่ะ
เอามาแล้วเหรอ มาแล้ว
หลวงพ่อบ้านเรามาตรงนี้กันก่อนมาร่วมบุญกันก่อนเนาะ
นะครับ เอาร่วมบุญกันก่อน
ตรงนี้นะครับช่วยกัน
นะครับ
อาจจะมากจะน้อยนะครับนะก็มาร่วมบุญกันก่อน
เอาเท่าไหร่กี่ไร่
ตรงนี้นะครับเราก็ได้มีนางเสาวภาศรีดานะครับซื้อ
สีดา นะครับนี่
ที่ดินถวายวัดโคกสะอาด้ให้กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
โอ ยนะครับ เท่าไหร่
100 ไร่ครับสา
เอาสา
ธุ
ธุดังๆครับโอ้ยนะครับดีเหลือเกินนะคนอะไรใจดีใจดี
นี่
นะครับ
นะคนใจดี
เสร็จแล้วเอาใบโฉนดมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง
อ๋อเขาบอกเขาขึ้นไปแล้ว
นะ ขึ้นไปแล้วใช่ไหมครับ
แล้วลืมซื้อโฉนดที่ดิน
อ๋อลืมซื้อที่ดิน อ๋อจ้าไม่เป็นไรจ้ะพรุ่งนี้มาอีกไหม
จ้าไม่เป็นไร
มาเนาะ
อ๋อที่
โอ้นะครับ
เป็นเจ้าภาพลูกนิมิตบริวาร
อ๋อเป็นสภาพนิมิตด้วย
เป็นผู้บริวารอยู่ครับ
นะบริวาร โอ้สาธุรับมีแล้วยังมารับได้เลย11 นาฬิกา
คุณพี่มารับที่ไปหรือยัง
ครับ ถ้ายังไม่รับพรุ่งนี้11 นาฬิกามารับที่ได้เลย นะครับ
เดี๋ยวรออีกช่วงนึงเนาะเราจะโห
อ้าวเต็มหรือยัง เหลือนิดเดียวเอาเหลือนิดเดียวเอาเร็วยังไม่เต็มยังไม่เต็มเราให้เต็มก่อน นะครับตรงนี้ขอบูชา นายโฉนดที่ดินกันซะก่อนนะวันนี้ได้สู้เต็มที่เลยว่าลืมกินข้าวไก่แล้วนะครับ เชิญได้เลยครับเชิญได้เลยนะ ตอนนี้วันพุธจะมารอบสองรอบสาม นะก็ขอกราบขอบพระคุณ นะ ได้แล้ว นะเอา เชิญเข้าไปได้เลยเชิญเข้าไปฉันต้นผ้าป่าเรานะเอาผ้าป่าลอยน้ำจะขึ้นสู่ท้องฟ้าจะขึ้นสู่
ขึ้นไปแล้ว นะคุณภาก็จะเป็นพ่อป่าลอยฟ้าคนเดียวขึ้นไปแล้วตอนนี้
ถวาย ที่เจ้า
สมัครชัยเสียงลูกพงเดินทางมาถึงแล้ว
นะ เอาทางทุก100ไร่ทางนี้ครับ
จะโหให้ฟัง
นะ มีคุณพี่สมพงษ์แก้ว100ไร่นะครับสาธุ100 บาทนะครับ
ช่วยกันใส่แล้วผมว่าขึ้นเลยไม่ทัน
นี่โฉนดของท่านตรงนี้นะเอาตรงนี้ได้เลยนะครับ
นะ
ช่างจิตตั้งใจอธิษฐานตั้งใจแน่วแน่ ว่าวันนี้ท่านได้ตั้งจิตตั้งใจตั้งใจมาที่บ้านนะ เอามาที่บ้านด้วยกันตั้งแต่อายุเท่าไหร่อ๋อนะครับ100 บาทนะครับอันนี้สำหรับคุณสมปองพวงแก้ว100เนาะเชิญครับขอบคุณมากเลยนะ แล้วก็บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะทุกเอาขึ้นมาแล้วเนาะโอ้ นะอันนี้
คุณแม่ของคุณพ่อ
คุณสาวสมศรีวังกลางไหนคนไหนเนาะ
เดี๋ยวมาช่วยกัน เดี๋ยวก่อนตอนนี้กำลังจะใส่อีกหน่อยนึงเดี๋ยวจะเอาขึ้นแล้ว
ออกมาแล้ว นะครับ อันนี้หย่อนลงไปได้เลยครับ
จะเอาขึ้นแล้วเดี๋ยวเราโหสามรอบก็เอาขึ้นเลย
คุณสมศรีวังกลาง 100 ไร่100 บาทเอาสาธุอนุโมทนาครับนะอยู่ดีมีสุขก็แล้วกัน
ใส่ลงแม่ก็ใส่
นะ เดี๋ยวเอาโฉนดมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองฝั่งนี้จะได้เอาธูปเทียนทองติดกันเลย ลูกนิมิตนะครับลูกเอกครับ มาทางนี้เลยจ้ะมาทางนี้ก่อนแล้วกัน นะครับถวายองค์หลวงพ่อพระประธานอย่างอุโบสถของเรานะเสร็จแล้วได้นำแผ่นทองที่เหลือจากการปิดแปะลูกเอกแล้วให้ท่านลงมาปิดนะลูกนิมิตนะลูกที่สองลูกโพอย่างด้านหน้านะอุโบสถด้านล่างนะตรงบันไดฝั่งทิศตะวันออก
ตอนนี้
แล้วท่านได้บนขวาอันนี้เท่าไหร่ครับ คุณจิรพงษ์เจริญไทยสงฆ์100ไร่สาธุครับสาธุ แล้วครับเสร็จแล้วเอาโฉนดมาทางนี้เลยมารับดอกไม้ธูปเทียนทอง
อ่ะ
หาฝั่งนี้ได้เลยนะครับโอ้ยคนเยอะมาก
เดี๋ยวรอก่อน คุณแม่จะใส่ตรงนี้อยู่แป๊บหนึ่ง
เยอะจริงๆโอเคครับนี่เอา
เดี๋ยวช่วยกันจับ
เอาช่วยกันจับเอาโหลาได้เลย
เดี๋ยวกำลังใส่อยู่
อ๋อกำลังใส่อยู่เอากำลังใส่อยู่
เดี๋ยวจะโหแล้ว ตอนนี้สมานชัยเสียงระทมก็เดินทางมาถึงแล้ว
โอมาถึงแล้ว
เดี๋ยวเราก็จะให้ท่านโหให้เลย
วิธีเอาเลยครับ
กับคนชื่อดังสมานชัยเสียงระทม
ขอทัศนะผู้นำท้องที่ในท้องถิ่น จะไปเปิด งาน ผูกพัทธสีมา ในการแสดงหมอลำ เพื่อทำความเข้าใจให้กับพี่น้อง ผู้มาเที่ยวชมงาน
ว่าเท่าไหร่คุณพี่จ๋านะ
นะครับ
ก็มีพี่ได้เขียนชัดเจน
ท่านใดทำให้งานเขาเสียหาย
นะครับกับคุณวารุณีนะชันไทยสงฆ์
พี่น้องก็ไปอ่านดูครับ 300,000 บาท
นะจำนวน100ไร่ด้วยกันสาธุอนุโมทนา
ผมก็คงจะนั่งหดเหมือนต่อเต่านี่แหละ
นะหยอดเข้าไปเลยพี่จ๋า
เพราะว่าเงิน 300,000 บาทมันหายากซะเหลือเกิน
นะ แล้วก็ไปต่อบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองต่อเลยนะครับ
เราก็ดูแบบสนุกสนานอย่าไปห้าวอย่าไปีห่าว
อันนี้ก็ยังม ในส่วนของนางสาวอะไรจ้านี่
เอาใส่เรียกใส่งาน
อันนี้เขียนไม่ชัดผมดูไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ให้พ่อแม่นอน
นางสา
ได้ทำมาหากินลูกหลานเอ้ย
ววันนิสากับคุณประวิทย์นะครับเถลิงลำเนาะ
เงิน 300,000 บาทลูกเอ้ย
เถลิงลำ100 บาทนะ100 ไร่
ช่วยกัน
สาธุเอาหยอดเข้าไปได้เลยจ้ะ
นะครับ
อ่ะ
เอาคุณลูกหยอดได้เลยเอา
อ๋อกำลังใส่อยู่เนาะอ้าวเดี๋ยวอีก2
นะครับ
นาทีแล้วกันจะโห่ให้ฟังแล้ว
เอาแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอาเสร็จแล้วรับใบโฉนดไปได้เลย
ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐาน
เอาใจโฉนดครับผมนะ
นะพระป่าลอยฟ้า
นะครับ ครับแล้วมาบูชาดอกไม้ธูปเทียนฝั่งนี้
นางสุธรรมานะจะได้จูงขึ้นไปยอมว่าฟ้า
แล้วก็เอาใบโฉนดขึ้นไป
เอาเดี๋ยวเอารีบใส่เลย
นะโอ้มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วนะครับ
รอแป๊บหนึ่งรอได้รอได้
โอ้นะครับ มีนางสาวสุชาดา นะครับ
แต่จาก
เลขวัตหรือเปล่าหรือเลขวัตนะเขียนไม่ชัดเท่าไหร่นะถูกไหม
เลย
เดี๋ยว
เลขาวัฒนะโอ้ เขียนไม่ค่อยชัดเลยนะ
มันจะหนัก
100 ไร่100 บาทโอ้ขอขอบคุณครับขออนุโมทนา
คนละ20 บาท
เดี๋ยวเอาโฉนดนี้ขึ้นไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองกันซะก่อน
อ้าว ตั้งใจอธิษฐานเด้อ อ้าวสอนลำบอย
นะ ครับผม
อ้าวเดี๋ยวช่วยหิ้วให้หน่อยอ้าว 1 2 3
นะ ได้เลย อ้าวนางสาวธัญลักษณ์นะครับนี่นะครับก็อีก100ไร่เช่นเดียวกัน
โอ้ โห โห โอ้โหโห
100ไร่สาธุนะครับ
โห
ผ้าป่าลอยฟ้าขึ้นอีกแล้วพี่น้อง
ย โอ้ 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 โอ้
อ้าวแล้วขึ้น
ไปแล้วนะครับผ้าป่าลอยฟ้าไปยังหน้า
ไปอีกแล้ว นะ
ใครเอ๋ยเป็นเจ้าของพัดลม
พระอุโบสถเราแล้ว
นะครับไปถึงยังยอด
ตั้งจิตอธิษฐานเด้อ
นะตอนนี้ขึ้นสู่ยังสวงสวรรค์แล้วล่ะ
หมายเลข 13พัดลม
คน
นะ
โหใจจะแย่อยู่แล้ว
เอา
โอ้เจ้าของรับเลยครับรับเลย
เอ
โอ
อ้าว้
ย
พอแล้วครับเดี๋ยวมันจะติดด้านบน
ชอบ
อเดี๋ยวติดด้านบนเอาลงมาก่อนแล้วกัน
นี่ล่ะ ดวงดีดวงดีนะ
เอาลงมาอีกนิดนึงนะเอาตอนนี้
ก็อย่าลืมนะครับ 08 งวดนี้
ขอเรียนเชิญนะครับเจ้าหน้าที่ของเราไปเก็บก่อน
ถ้าถูกแล้วก็อย่าลืมให้ไข่
นะ คุณภูเกียรติว่าไง เหนื่อยแล้วใช่ไหม เอ้าคุณอ้ออยู่ไหนคุณอ้ออยู่นะแล้วคุณอ้อยอยู่นี่คุณอ้ออยู่โน้นอ้อยกับอ้อ
คุณ อ้อกำลังเก็บตังค์อยู่
เรียนเชิญกันเลยนะครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งกรรมการจัดการเลยครับ
นะ แวะมาเยี่ยมยาม
ช่วยกัน
ช่วยกันช่วยกัน
ถามไข่เรา
นะ
ช่วยกันเก็บ
หน่อย
อันนี้เจ้าของที่ดิน
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้จะขอตัวสัก
ที่ดินอยู่ตรงนี้
ไม่เดี๋ยว
แป๊บไปที่เวทีหมอลำสักหน่อยนะครับ
เขาแกะอย่างนี้แล้วเราก็ใส่ไว้เลยเดี๋ยวเวลาเอาขึ้นมา
เอาเตรียมไว้เลย
เดี๋ยวทำเวที
เพราะตอนนี้เขาจะเก็บก่อนรุ่นหนึ่ง
แลกไว้เลยท่านที่จะทำผ้าป่าลอยฟ้า
แต่ไม่รู้ว่าก่อนผู้นำพวกก็ได้
นะ แลกสตุ้งแลกสตังไว้ก่อนเลย
เฮ้ยท่านสำเนียงมาพอดีเลยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
นะครับแลกเอาไว้ที่กองโดยการเรามีจุดแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศ
ขอบคุณครับท่าน ครับผม กระทรวงก็ภาษาอีสานนะครับแล้วก็
ตรงนี้ได้เลย นะ เรามีท่านแลกเหรียญเงินตราระหว่างประเทศนะจะแลกเงินไทยก็ได้
ขอเรียนเชิญนะครับ ห้าสอง
จะแลกเงินกีบหรือเงินเขมรก็ได้
ที่จะ
ไม่เป็นไรเรามีให้ท่านได้แลกกันอยู่นะตรงนี้นะครับนี่แลกได้เลยนะครับเอาหลายท่านนี่ช่วยกันดึงออกกันซะก่อนกรรมการจ๋า
สอนลำบอยไอ้ยาวฟึดเลยอ่ะ
แล้วเราค่อยตั้งกระบวนการใหม่นะ นะครับเดี๋ยวจะต่อให้เอาไม่เป็นไรท่านคณะกรรมการวัดช่วยกันนิดหนึ่งนะตอนนี้ผู้ใจบุญมากันมากมายกันเหลือเกินนะวันนี้ผมกับท่านวินัยก็เต็มที่เช่นเดียวกันผมสอรามบอยคนลังใหม่นะได้มาทำหน้าที่ตรงนี้ด้วยความยินดียิ่งที่มีโอกาสมาสนองรับใช้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูวิทูลนะครับปัญญามีโอกาสนำมาสนองรับใช้ด่านเสียงนะเชิญชวนพี่น้องศรัทธาสาธุชนผู้ใจบุญนะมีโอกาสมาร่วมบุญกันในเวลานี้และขณะนี้เช่นเดียวกันนะก็ขออนุโมทนาบุญในทานละไม นะฉะนั้นวันนี้เสียงนี้ก็คือเสียงจากกองหน่วยการข้าจะขอขานไข่ ได้ประกาศไปในงานการกุศล ขอเรียนเชิญท่านผู้ศรัทธาสาธุชนเรามาสร้างกุศลไว้เถิดประเสริฐดีท่านได้มาประสบพบกองบุญหวังว่าคุณทั้งหลายไม่นายนี้ ขอเรียนเชิญท่านผู้ใจบุญทำกันบุญกันได้ในทันทีเพราะว่าบุญนี้รอท่านมานานแล้วนะบุญนี้รอท่านมานานแล้วล่ะนะครับนี่พี่น้องเรานะรอท่านมานานแล้วนะก็ขอเรียนเชิญได้ทำได้เลยนะครับตอนนี้ผ้าป่าของเราท่านใส่ให้ครบทุกช่องถ้าท่านใส่ไม่ครบทุกช่องเกิดชาติหน้าชั้นใดท่านจะไม่ได้สัตว์ได้ส่วนนะ ท่านจะฟันหล่อแน่นอนใส่ให้ครบเลยนะไม่ได้เลยแหละนะ ใส่ให้ครบทุกช่องด้วยแล้วกันในผ้าป่าลอยฟ้าของเรานะตอนนี้ เมื่อกี้ได้มีสมานชัยโห่ร้องไปแล้ววันนี้เราจะได้เรียนเชิญทศพลหิมพานต์มาทำการโห่ลาขึ้นไปนะ